ปทิดาตันติรัตนานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขตแปดพรรคภูมิใจไทย วันนี้ดิฉันขอร่วมอภิปรายมาตรา ยี่สิบ กระทรวงมหาดไทย ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณไว้ สองแสนสี่หมื่นห้าร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท ซึ่งดิฉันก็ได้แปรญัตติปรับลดลงไว้ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านประธาน เรามีองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสิ้น ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด แห่ง มีเทศบาลตำบล สองพันสองร้อยสิบแปด แห่ง เทศบาลเมือง สองร้อยยี่สิบเอ็ด แห่ง แล้วก็รวมเทศบาลนครที่ดิฉันจะแค่อ้างถึงนะคะ อีก สามสิบห้า แห่ง แต่ดิฉันขอเน้นย้ำไปที่เรื่องการเรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นองค์กรหลักที่จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นทั้งหมดเลยโดยตรงนะคะ ตั้งแต่เรื่องสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการจัดการศึกษาบริการสาธารณะและกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน การจัดสรรงบประมาณให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จึงมีงบที่มีความสำคัญแล้วก็จำเป็นในการที่จะพัฒนาให้ท้องถิ่นนั้นๆได้มีความเจริญมากขึ้นค่ะท่านประธาน แต่ปัจจุบันนี้กว่าท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นจะได้งบประมาณไปถือว่ามีความยากลำบากมากค่ะท่านประธาน บางท้องถิ่นนะคะกว่าจะได้ถนนแต่ละสายปีหนึ่งงบประมาณปีหนึ่งได้ไปแค่หนึ่งตัว บางท้องถิ่นได้สองตัว ทั้งที่มีถนนที่อยู่ในความดูแลของท้องถิ่นนั้นๆเป็นสิบเส้นทางค่ะท่านประธาน หลายๆที่ก็คงจะถูกพี่น้องประชาชนสอบถามมาตลอดว่าถนนสายนี้เมื่อไหร่จะได้รับการซ่อมแซมสักทีถนนสายนี้เมื่อไหร่จะมีการสร้างให้สักทีหนึ่งนะคะ นี่คือความยากลำบากของท้องถิ่นในการที่จะตอบคำถามให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ เรื่องแหล่งน้ำค่ะท่านประธานยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ถ้าเป็นแหล่งน้ำที่ถ่ายโอนให้กับท้องถิ่นมา โอกาสที่เราจะได้งบประมาณถือว่ายากมาก ดิฉันเห็นมีท้องถิ่นหลายๆท้องถิ่นที่คุยกันว่าอยากจะถ่ายโอนถนนกลับไปคืนให้กับสำนักงานทางหลวงชนบทบางท้องถิ่นทำเรื่องมาสามปีแล้วก็ไม่ไปถึงไหน เพราะการประชุมเรื่องการที่จะรับถ่ายโอนคืนก็ถือว่ามีความลำบาก ทราบว่ามีการประชุมปีหนึ่งไม่กี่ครั้งค่ะ สองหรือสามครั้ง ถ้าเราไม่สามารถถ่ายโอนกลับไปคืนได้ เพราะฉะนั้นการจัดสรรงบประมาณให้กับท้องถิ่น มันก็ควรจะต้องเหมาะสมกับการที่เขาจะต้องดูแล ที่ดิฉันอยากจะอ้างอิงก็คือ การถ่ายโอนถนนจากทางหลวงชนบทกลับไปให้ท้องถิ่นแต่ดิฉันก็ยังมีข้อสงสัยว่างบประมาณที่จัดสรรให้กับสำนักงานทางหลวงชนบทก็ยังเป็นงบประมาณที่มีจำนวนเท่าเดิมทั้งที่จำนวนสายทางจำนวนถนนเนี่ยลดน้อยลงก็ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ว่าทำไมไม่จัดสรรงบเหล่านี้กลับไปให้ท้องถิ่นทำไมยังถ่ายยังทำไมยังจัดสรรงบประมาณเหล่านี้ให้กับสำนักงานทางหลวงชนบทเช่นเดิมนะคะท่านประธานเป็นปัญหาที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เจอแล้วก็มาดูการปรับลดงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีการปรับลดงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจแผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นงบเงินอุดหนุนที่จัดสรรถูกปรับลดลง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปดห้า ล้านบาทดิฉันขอตั้งเป็นคำถามไปยังคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่า หลักเกณฑ์ในการปรับลดงบประมาณท่านใช้เกณฑ์ใดในการตัดแล้วก็ขอถามไปยังสำนักงบประมาณที่ดำเนินการจัดสรรงบท่านรู้ได้อย่างไรว่างบประมาณส่วนนี้มีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนนะคะสองโครงการที่ตัดได้สอบถามไปยังเจ้าของโครงการที่เขาได้ส่งรายละเอียดโครงการคำขอมาหรือไม่ว่าโครงการนี้จำเป็นมากน้อยขนาดไหนที่เราต้องขอรับงบสนับสนุนจากทางกระทรวงมานะคะเป็นสองคำถามที่ดิฉันขออนุญาตถามไปถึงคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน